อ่ะ แม่ครูได้แล้วเนาะ
สุกแล้วเจ้าลุง นี่ เฮาก็เก็บเอาไปกิ๋นได้ ปัดโธ่ เก็บเลย เก็บเลย หอมขนาดนี้ลุง ปัดโธ่ โธ่ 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 แล้วเดี๋ยวเสร็จนี่ลุงก็ปิ้งหื้อแม่ครูเด้อ
ครับ แหมสองห่อ
โอ้ นี่ เนี่ย เหมาะขนาด ทำเองกิ๋นเอง บ่ปองามเต้าใดเนอะ <laughs> ตังนี้มันไหม้ แต่ตังในมันเป๋นหยังนะลุงเน่อนี่นะ
ถ้ามันไหม้ก็บ่สุก
อ๋อ เนาะ เจ้า นี่บ่เป๋นหยังเนี่ย บ่เถิงใน
ครับ บ่เถิงใน
เนี่ยเจ้า เอฟซี สุดท้ายเราก็ได้ป๋าแอ๊บตี้เหมาะๆ ลำๆ กิ๋นแบบบ้านๆ ของเฮา อันนี้แหละของกิ๋นลำ มีตี้คนมักเจ้า แอ๊บ ป๋า ป๋าน้อย ตึงกุ้ง ตึงปู
ครับ
ขอบคุณเอฟซีทุกท่านทุกคนเน่อ ตี้จ้วยเป๋นก๋ำลังใจ๋ กดแชร์ กดไลก์ เป๋นก๋ำลังใจ๋ ทักทายกับทิพวรรณ จันทร์สวย ขอหื้อโชคดีทุกท่านทุกคนตวยนะเจ้า อันนี้หน้าตี้ของลุงผ่อต่อเน่อ
เดี๋ยวจะใส่ถ่านแหมหน้อยนะครับเนาะ
เออ ใส่ถ่านแหมหน้อย เอาลุงจัดก๋านเลย
ครับผม
เดี๋ยวแม่ครูจะไปกิ๋นแล้วนะ
ครับ กิ๋นก่อนเลย
อยากกิ๋นข้าว
เดี๋ยวจะเหลือก้างไว้ให้เหรอ
เดี๋ยวกิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า เอฟซี ผ่อของกิ๋นนี่แล้ว ปะโถ ปะโถ โถ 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 ลุง เตป๋าแอ๊บเลย เต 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 กุ้งน้อย ป๋าน้อย ปะโถ นี่ผ่อลุงแกะ ผ่อ เจ้า ผ่อลุงเตป๋าแอ๊บ
โอ้
อันแลแลแล
หอมขนาดนะครับ
เจ้า เนี่ยลุงหันก่อ หันก่อลุง โอ้ ปาดโธ่ นี่เอฟซี เนี่ยเจ้า สูตรทิพวรรณ จันทร์สวยนะเจ้าเนาะ ใผบ่เกยใส่นะเจ้า บะเขือส้มก็ลองใส่ตวยเน่อ นี่กุ้งนะเจ้าเนาะ
นี่ครับ เอฟซี
นะ อ่ะ ลุง ลุง ปะโถ ตึงหนวดตึงหยัง หนวดลุงว่าหนวดกุ้งว่าสูนกะหั้นหมดอะลุง เป๋นไดบ้าง
ลำ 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 เจ้าขึ้นนึ่งนี่
สุดยอดอะ นะ เอฟซี ลุง
อยากเข้า เดี๋ยว
ลุงอยากเข้า
ผมจะเอากุ้งบายให้เอฟซีดู
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ครูมากิ๋นด้วยกั๋น เนี่ย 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 นี่ นี่
น้ำลายไหล อยากกิ๋นข้าว อ่าน มาทำเหมาะขนาดเลย
มาแม่ครูมา
สุดยอด
มา มานั่ง
เจ้า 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 ปะโถ เอฟซี ปะเนี่ย นี่ก็แก๋งหน่อส้มนะ
ลำ
นี่ เหมาะก่อ แน่ สูตรนี้ใผลอง บ่เกยใส่บะเขือส้มนะเจ้า ลองเอาไปใส่เหมือนกับทิพวรรณ จันทร์สวย หรือว่าปู่ย่าตายายเฮาเปิ้นก็เกยทำเกยเยียะหื้อเฮากิ๋นนะเจ้าเนาะ ทิพวรรณ จันทร์สวยก็เกยกิ๋น แม่เปิ้นว่ามีในสวนเนี่ย เอาบะเขือส้มเข้าใส่เนาะ มันง่ายดี ปะโถ เอาใส่หั้นเนาะ มันตัดคาวตวยอี้นะเจ้าเนาะ ส้มจ๋อมหล่อมเนี่ยเจ้า เหมาะๆ เนี่ยเจ้า กิ๋นไปก็ลำไป เอฟซี ปะโถ อ่ะ
โอ้
เอาถ้วยหมดจ๊อน ลุงก็ <laughs> กิ๋นหมดสอง อิ่มบ่
บ่อิ่ม
บ่อิ่ม บ่อิ่มก็ลุงก็เอามาแหมห่อนึ่ง
เยี่ยมห่อ
เจ้า ขอบคุณนักๆ เน่อ เอฟซีนะเจ้า ทิพวรรณ จันทร์สวย กิ๋นข้าวกั๋นเน่อ กิ๋นเผื่อเอฟซีตวย ขอหื้อโชคดีทุกท่านทุกคน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ นี่ นี่ขนาดเหลือก้าเครื่องมันนะ เฮาก็ยังกิ๋นได้อยู่นะเนี่ย
เตะ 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 แหมห่อ นี่ นี่ อันนี้ห่อตองเนี่ย <laughs> อ้าว ลุงเตะเลย